เป็นการรวบรวมความคิดเห็นนะว่าทำไงถึงจะไล่ประยุทธ์ไปได้สักทีนะเพราะว่า คุณประยุทธ์ วิธีการที่เข้ามาเป็นนายกเนี่ยมันไม่สง่างามนะ มันแล้วก็ผิดคำพูด ผิดคำสัญญา นะครับไม่มีความสามารถ นะครับ ฉะนั้นก็เลย มาคุยด้วยว่าจะเอายังไงดี นะครับเห็นด้วยไหมที่จะว่าประยุทธ์ที่ควรจะต้องไปได้แล้ว นะครับ นะการเขียนรัฐธรรมนูญ นะครับหมดเงินมากมายไปมหาศาลนะครับ ได้รัฐธรรมนูญฉบับนี้ขึ้นมาแล้วก็มีปัญหา นะครับใช้เงินไปมหาศาลในการสรรหาสว นะหมดกัน 3-4 พันล้าน นะครับมันหมดไปได้ยังไงได้สวคุณภาพแบบนี้มาเนี่ยนะ วันนี้เราเสียเงินมากมายไปมหาศาลมากกับการยึดอำนาจ การล้มรัฐบาล การเขียนรัฐธรรมนูญใหม่ การจัดการเลือกตั้ง นะครับ แล้วก็ การเลือกสว ท้ายสุดเพื่อคนคนเดียว นะครับคือให้นายประยุทธ์อยู่ในตำแหน่งให้นานที่สุด นะใช่ไหมครับ แต่ประชาชนประเทศชาติแทบไม่ได้เลยครับวันนี้สิ่งที่เรา เจริญเร็วที่สุดก็คือหนี้ นะครับหนี้นะครับ สูงขึ้น ในขณะที่รายได้ต่อหัวประชาชนลดลง ความสุขลดลงความเจริญลดลง นะครับอิสระเสรีภาพลดลง มีสิ่งเดียวที่เจริญขึ้นก็คือนายประยุทธ์และพวกพ้อง ล้วนแต่ได้ดิบได้ดี นะครับมีอำนาจมากขึ้น แต่ประชาชน กลับถูกลิดรอนอิสระเสรีภาพไปทุกวันนะครับ จนวันนี้หลายคนเริ่มทนไม่ไหว วันนี้คนเดือนตุลาหลายคนอุดมการณ์ก็ยังคงเดิม แต่หลายคนก็เปลี่ยนไปเรียบร้อยแล้วนะไปเป็นเสนาไปเป็นอำมาตย์กันหมดแล้วใช่ไหมครับ แต่คนบางคนก็เป็นพ่อค้าประชาชนเป็นนักวิชาการเป็นครูบาอาจารย์ ก็เห็นว่าประเทศเรานี้มันไม่มีความเป็นธรรม แล้วก็ลุกขึ้นมา มีผู้คนที่เริ่มนะครับ ทนไม่ได้คนเคยผ่านเหตุการณ์สำคัญ เคยรบราฆ่าฟันกันเองวันนี้ กลับมาจับมือกันเพราะปล่อยให้บ้านเมืองเป็นแบบนี้ไม่ได้ ทุกคนเห็นพ้องต้องกันว่าปัญหาประเทศนี้คือทหาร นะครับปัญหาวันนี้คือทหารครับถ้าเราลองมองย้อนไปทหารนี่คืออุปสรรคของการพัฒนาประเทศมาโดยตลอดนะ ทหารดีๆนะคุณก็อย่าโกรธผมนะครับ ถ้าคุณเห็นว่ามีทหารบางกลุ่มแหกข้อ คุณต้องต่อต้าน ไม่ใช่ ยินยอมคอยตามคุณจะมาโกรธผมไม่ได้ นะครับนะเพราะว่าวันนี้นะประชาชนทั่วไปนะ พยายามที่จะขับเคลื่อนประเทศ ทำหน้าที่ประชาชน เห็นไหมครับ ก็คือทำมาหากิน นะครับแต่ละคนก็ล้วนแต่เป็นกลไกเป็นเส้นเลือดฝอยเป็นรากหญ้า นะครับเป็นแขนขากิ่งก้านสาขาอะไรก็แล้วแต่จะเรียกนะครับ เพื่อทำให้ประเทศไทยเดินไปข้างหน้า เศรษฐกิจประเทศไทยขับเคลื่อนโดยก็ภาคเอกชน ซึ่งล้วนแต่เป็นคนหนุ่มสาวในอดีตทั้งนั้นนะครับ แต่ทหารนะครับ ทุกครั้งที่เข้ามาวุ่นวายกับการเมืองคือเข้ามายึดอำนาจ เข้ามาแทรกแซง นะครับแล้วก็ไม่เคยมียุคไหนที่ทหารแทรกแซงแล้วประเทศเจริญขึ้น มีแต่ทหารรวยขึ้น ผมไม่เข้าใจว่ามีนายทหารหลายคนทำไมวันนี้ร่ำรวยเหลือเกินนะ ทั้งที่อดีตเป็นเพียงแค่ลูกชาวนา นะครับแต่ทำไมนะรับราชการ เกษียณแล้วมีเงินเป็นพันล้าน ดังนั้นปัญหาพวกนี้ก็ล้วนแต่โกงกินครับไม่โกงกูให้ตีลูบหน้าเลย นะครับ เงินเดือนนะครับขนาดนี้มันไม่มีทางแล้วที่มีเงินเป็นพันล้าน พ่อแม่ก็แค่ชาวนาขายนายังไงก็ไม่ได้พันล้าน แต่นั่นคนพวกนี้ล้วนแต่โกงกินทั้งนั้น ผมเลยมองวันนี้นะปัญหาประเทศนี้นะ ตั้งแต่เมื่อคืนแล้วทหารควร หยุดการแทรกแซงการเมืองได้แล้ว นะครับ ถ้าไม่งั้นผมจะเรียกร้องรณรงค์ให้ยุบโรงเรียนเตรียมทหารครับ เพราะผมรู้ว่าผลิตนายทหารมา แล้วก็เป็นอุปสรรคต่อการพัฒนาประเทศ ทหารไม่ทำหน้าที่ในการปกป้องอธิปไตยชาติแต่กลับมาวุ่นวายเรื่องการบริหาร มีนายทหารใหญ่หลายคนวันนี้ไปนั่งในตำแหน่งใหญ่ๆในเป็นบอร์ด หน่วยงานรัฐหลายๆแห่งนะครับ แดกกันเดือนสะดือปิ้น แดกเบี้ยประชุมจนพุงกลาง แต่หน่วยงานเหล่านี้กลับไม่มีประสิทธิภาพ การเข้ามายึดอำนาจของทุกครั้งทหารก็ทำให้บ้านเมืองถอยหลังมาโดยตลอดไม่เคยมีครั้งไหนเลยที่บ้านเมืองยึดอำนาจแล้วจะเดินหน้า พอได้อำนาจไปแล้วก็ไม่ค่อยจะคืน ยิ่งยุคนี้เป็นยุคที่เลวร้ายมากที่สุด ประชาชนฝากความหวังไว้ แต่กลับเอาตีนขยี้ซะจนวันนี้ความหวังพังพินาศ จากทหารมาเป็นนักการเมืองเต็มตัวแต่ก็ยังไม่วาย บ้าอำนาจ ยังไม่วายที่จะเอาเปรียบคนอื่นไม่ยอมเคารพในกติกาสากล แล้ววันนี้นะผู้ใหญ่หลายคนนะ ต่างเจริญเติบโตนะหลายคนเริ่มแก่เฒ่าชรา หันมามองเห็นบ้านเมืองเริ่มทนไม่ไหวนะ พวกเขาเหล่านั้นได้สู้มาตั้งแต่50 ปีแล้ว แต่ก็ยังไม่พ้นวังวนน้ำเน่า วันนี้เขาจึงจะลุกขึ้นมาสู้เป็นครั้งสุดท้าย นะครับเราต้องลดอำนาจกองทัพลงครับ ต้องห้ามนะข้าราชการมายุ่งเกี่ยวกับการเมือง ข้าราชการมีหน้าที่รับนโยบายครับ นะวันนี้ประเทศเราต้องปกครองด้วยระบบครับ3สถาบันหลัก ใช่ไหม มีอำนาจบริหาร ก็เกิดจากอะไรครับเกิดจากตัวแทนประชาชน ประชาชนเลือกเข้าไป นะครับก็เป็นตัวแทนก็ไปทำหน้าที่ในสภาทุกปัญหาประเทศควรแก้ในสภาครับ แต่วันนี้สภาก็ไม่ทำหน้าที่ใช่ไหมครับวันนี้สภาก็แก้ปัญหาส้นตีนอะไรไม่ได้ บ้านเมืองเกิดความมืดมนครับ สมัยก่อนเรามักจะได้ยินพูดมีอะไรไปคุยกันในสภา มีปัญหาอะไรเอาเข้าสภาแก้ไขแต่วันนี้สภาแก้ปัญหาส้นตีนอะไรไม่ได้เลย วันนี้หลายคนยังคุยกับผมเลยเฮ้ยไม่ไหวแล้วมาร์ค นะครับบ้านเมืองเราแม่งกำลังบิดเบี้ยวเรากำลังถอยหลังกันไปยุค50 ปีแล้ว มันเลวร้ายยิ่งกว่าสมัยก่อนอีก ใช่ครับวันนี้ เราประเทศเรานี่มันควรจะเป็นพี่เบิ้มของเอเชีย เพราะเรามีทรัพยากร เรามีชัยภูมิที่ดีมาก เรามีทรัพยากรธรรมชาติมากมายแล้วไม่มีภัยธรรมชาติแต่ประเทศเราแทนที่จะเป็นพี่เบิ้มของเอเชีย เรากลับไปประเทศที่ล้าหลังตอนนี้เราถูกหลายประเทศแซงเราไปจนไกลทั้งที่ประเทศเหล่านั้นไม่ได้มีอะไรเลยนะครับ ใช่ไหมคุณดูครับไต้หวันไม่มีทรัพยากรอะไรเลยญี่ปุ่นถ้าจะไม่มีทรัพยากรอะไรเลยสิงคโปร์ไม่มีทรัพยากรอะไรเลยแต่ประเทศเหล่านี้ล้วนแต่เจริญกว่าเรานะครับ อันนี้จนหลายคนนะครับที่เขาต่อสู้มานะครับเยาวชนคนหนุ่มสาวในอดีตวันนี้กลายเป็นผู้เฒ่าคนแก่แล้วเป็นผู้อาวุโส หลายคนครับมีบทบาททางวิชาการทนไม่ไหวครับ ถึงเข้ามาคุยกันแล้วเฮ้ยวันนี้จะปล่อยบ้านเมืองเป็นแบบนี้ต่อไปไม่ได้แล้ว ลูกหลานเดือดร้อนหมด เยาวชนคนหนุ่มสาวซึ่งควรจะเป็นกำลังของชาติ มีความคิดหัวก้าวหน้าแต่มีความคิดที่ไม่เหมือนกับผู้ปกครอง มีความคิดที่ไม่เหมือนผู้มีอำนาจถูกจับขังคุกติดคุกติดตารางมันใช่ที่ไหน เขาจึงจำเป็นต้องรวมตัวขึ้นมาวันนี้หลายภาคส่วนครับ มันต้องจบในรุ่นนี้ เด็กๆนำหน้าไปไกลวันนี้ผู้ใหญ่เพิ่งตื่น นะครับ ต่างคนต่างแยกกันทำหน้าที่ มันคือนิมิตหมายอันดี วันนี้รัฐบาลนะ อาจจะยังหลงระเริงในอำนาจ แต่ก็อย่าลืมนะคนแก่คนเฒ่า วันนี้ก็ล้วนแต่เป็นคนที่มี ความน่าเชื่อถือทางสังคมมีต้นทุนทางสังคมที่สูง อาจจะขาดเรี่ยวแรงไปบ้างสุขภาพอาจจะไม่เอื้ออำนวยแต่คนเหล่านี้ ล้วนแต่ประสบความสำเร็จในชีวิต วันนี้เขาเริ่มกลับมาแล้วว่าจะปล่อยให้ลูกหลานสู้ตามยถากรรมไม่ได้ นะครับ ใช่ไหมครับ วันนี้เริ่มเกิดการตื่นตัวครับวันนี้ก็มีการชุมนุม เมื่อวานก็มีการชุมนุม พรุ่งนี้ก็มี เริ่มมีความหลากหลายมากขึ้น รัฐบาลนะ อยากยุบสภาใจจะขาดแล้วตอนนี้ เพราะสิ่งเดียวที่รัฐบาลนะ ยังเป็นปัญหาอยู่คือการให้สวเลือกนายก ถ้าการเลือกตั้งครั้งต่อไปนะสวไม่เข้ามาเกี่ยวก็เป็นการเลือกตั้งโดยสมบูรณ์แม้กติกาจะบิดเบี้ยวก็คือว่านายกมาจากกติกาตามประชาธิปไตย